ริงนะครับเนี่ย
ขอต้อนรับนะครับ คุณครูจากโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับวันนี้ หมอลำจะมาลำต้อนรับ คุณครูจากโรงเรียนเบญจมมหาราชเข้าสู่กีฬาประเพณีของโรงเรียน narinukun ครั้งที่สิบเป็นก่อนลำเด้อพี่น้องเด้อ
ปรบมือดังๆต้อนรับโปแลน narinukun ครั้งหนึ่งครับ
มามาแล้วนี่พลว่าเสียงแค่ยังบ่สิ้นเสียงพินยังบ่สางเสียงระดับโป่งโป่งดอกลงไว้ทั่วอีสานวงปุ่งลางจากโรงเรียน narinukun ขึ้นสู่หานยกมือใส่เนื้อหัวส่วนพระโตของผมนี่อยู่สูงกว่าลูกป่าดีจะละไม่เห็นหน้าคุณครูบาอาจารย์ในยิ้มใส่ยินบ่ไม่แดดส่องหน้าคนกล้าจะให้เป็นเสน่ห์พี่น้องผมครับ โอ้ย ขอ ต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่โรงเรียน narinukun อุบลราชธานี แม่นไทยก็ห้องโห ผมมาท่าชมผู้เคียงข้างสถาบันเฮาใดดอกโซ เอกลักษณ์เขามีไว้ เฮาได้มันเฮ็ดตามมารยาทงามน้ำ narinukun ยิ้มไหวทักทายเด้อพี่น้องน้องพี่พงหูจักอัตลักษณ์เฮากับมี งามอย่างไทยก้าวไก่สู่สากลอาเซียนขอกลับเรียนทุกทุกท่านที่มาร่วมในงาน งานกีฬาประเพณี narinukun เป็นจะมาให้ฮักกันเอาเขาไว้ สามัคคีดอกกันไว้คือข้าวเหนียวมันแกน ยาสิพี่แต่ความ คือน้ำถือข้าวเหนียวให้ฮักกันกลมเกี่ยวเด้อพี่น้อง narinukun เด้อมาเมื่อนี้หมอลำผมยังมาฝากเจ้านอกจากแต่เสียงลำ ให้จดจำแน่เด้อครับฤทธิไก่หมอลำหน่อยขอต้อนรับทุกทุกท่านชาวกรมทาชมผู้มือนี้จังแม่ดีน้อยใจล้นเห็นคนมาเนาะเป็นกลมเนาะเป็นกลม โอ้ยนี่เนาะขอต้อนรับพี่น้องลุงป้ากูทุกคน narinukun มือนี้จังแม่นแสนสาบซึ้ง ขอบคุณท่าน ผู้ทุกคนขอบคุณท่าน ผู้ทุกคนพี่น้องเบญจมาของเฮาเอ้ยเอ้ยละนอ เอาเต้ยเชิญเที่ยวเชิญเล่นกีฬาครับผม
โอ้ยหมอลำของแท้เนี่ยครับนี่ ที่ว่าของแท้เนี่ยคือล่ำไปน้ำตีคิวไปน้ำเนี่ยสุดยอด สอยพี่น้องสอย สอยในจักบาทหมอลำเอ้ย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย หมอลำมามือนี้ผมยังมาฝากพี่น้องมีแต่แต่เสียงลำให้จดจำได้เด้อครับฤทธิไก่หมอลำหน่อยจาก narinukun ครับจากคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียน narinukun และท่านผู้อำนวยการฝากตอนพี่น้องชาวเบญจมรรณทุกผู้ทุกคน
โอ้ยสุดยอดหลาย
เอาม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 าเอาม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 าเล่นกีฬากันให้แข็งแรงกีฬาพาให้แข็งแรงกีฬาพาให้แข็งแรงโลกไม่แข็งแรงที่กีฬามาเล่นกีฬากันให้สมดีมาเล่นกีฬากันให้สมดีกีฬาพาให้สุขีกีฬาพาให้สุขีโลกไปไม่มีเบียดเบียนเลยนะ ส่วนมากคนเล่นกีฬา ส่วนมากคนเล่นกีฬาเป็นเด่นตาชายาบ้าหลอกทั้งเฮโรอีนจะเป็นยินจะเลยทั้งเฮโรอีนจะเป็นยินจะเลยกีฬาพาให้ประมาณกีฬาพาให้ประมาณเป็นการต่อตาลายาบายาอีเออีให้ภูมิต้านทานเรามีให้ภูมิต้านทานเรามีทั้งให้ชีวิตของเรามีค่ามาเล่นกีฬาเถิดนั่นละเอ่ยมาเล่นกีฬาเถิดนั่นละเอ่ยมาเลยมาเดิมมาเล่น มาเลยมาเดิมมาเล่นกีฬาจะเป็นไงมาเล่นเถิดทานเล่นกีฬาละมันดีจุดานจุดานไอ้จุดานจุดานมาไทยแม่นบ่มีมาตอนนอนทั้งหญิงและชายออกกำลังกายแล้วมันดีแล้วมันดีแล้ว narinukun เป็นจะมาเป็นน้องพี่ สามัคคีกันไปคือข้าวเหนียวน้ำมันแกนยาสิเทแตกมางเทน้ำเป็นข้าวเหนียวหักกันกลมเกลียวสายสัมพันธ์เรายังอยู่ด้วยกันนะครับสำหรับสองสถาบันเฮา
โอ้ยแน่เมืองทาล่ำ ทาล่ำมันไม่ได้อาจารย์ประดิษฐ์แสงใสแต่เป็นบาว อาจารย์ประดิษฐ์แสงใสแต่เป็นบาวกับล่ำเป็นกันสิล่ะ
นางรำจากกลุ่มสารศิลปะนะครับ โดยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน narinukun ฝึกซ้อมโดยคุณครูจินตนาทองแจ่มคุณครูพิทยาศาสตร์และคุณครูนวลธนงหลาบรรเทาและคณะนะครับผม เอาเชิญที่ลาเชิญ เงาประธานเงา ไปด้วยกันทุกงานพี่น้อง ไปด้วยกันตลอดไม่ว่าจะเป็นงานของโรงเรียนงานประกวดต่างๆ เงาน้องลายเงา เพื่อสถาบัน narinukun ของเรา
สวยงามมาก นางรำสวยงามมาก
ถ้าเขาเสร็จแล้วก็เตรียมเลยนะเขาจะประกาศแล้วก็ออกไปเลย
ขอบคุณ คุณจินตนานะครับแล้วก็กลุ่ม ครูที่ได้ฝึกสอนนักเรียนนาฏศิลป์สวยๆ
สตาร์เชียร์ก็ร่วมขึ้นฟอนในเรื่อง narinukun เบญจมาศเด้
สวยงามมากครับ นี่แหละคือวัฒนธรรมของอีสานเรา
ควรอนุรักษ์ไว้นะครับศิลปวัฒนธรรมภาคอีสาน อนุรักษ์ไว้ เยาวชนรุ่นใหม่ครับสืบไม่ตาว่าไม่สู่อีกเอาของเราของเรานะครับ
สอยสอยสอย ใครอยากเบิ่งนางรำงามๆมาเด้อทางนาลีพี่ละ จังสี่เขาว่าสอย
ทางโรงเรียนเบญจมาศก็งามคือกันนั่นล่ะเพิ่นบ่เอามาโชว์ซื่อๆดอก
อ่าเห็นว่าล่ะ โอ้ย เขาว่าหมอลำพันกันเนาะ